กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้ก็พี่มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็มาดูโค้ดกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเอาไปใส่กันนะครับน้องๆก็ก่อนจะไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามไว้นะครับผมไว้ให้ด้วยแล้วกันนะทุกคนแล้วก็จะมีโค้ดอะไรบ้างครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ1โค้ดนะครับแล้วก็จะมีอีก1โค้ดอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะครับทุกคนโอเคมา นี่ครับทุกคนสำเร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนก็ตึงอยู่นะทุกคน ใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีนะครับผมเป็นวงล้อนะครับเป็นวงล้อหมัดตึงนะทุกคนก็จะมีเป็นหมัดงูนะครับหมัดไฟนะทุกคนมีหมัดซาสึเกะนะครับผมแล้วก็จะมีหมัดอัพเวลด้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นหมัดมังกรนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นวงล้อปักธงนะทุกคนใครที่แบบว่า แบบอยากลองเล่นก็จัดได้นะทุกคนอันนี้นะครับทุกคนนี่แค่เท่านี้เองนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นร้านค้าสุดแรนะครับทุกคนนี่ฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่ฮะร้านค้าของแรนะครับทุกคนก็จะมีเป็นพวกไอดีหัวข้าวหมวก F นะครับผมกางเกงนอนเนาะแล้วก็มีปักธงใหม่ปักธงเก่านะครับทุกคนมีไอดีนารูโตะด้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นร้านสุดคุ้มนะครับทุกคนก็จะมีพวกเสื้อบอลไฟนะครับเซ็ตจราชน ID นักแข่งนะครับผม ID หัวบาวันนะครับแล้วก็จะมีงบนักเรียนด้วยนะครับทุกคนน้องๆแบบชอบแบบไหนน้องๆก็จัดได้เลยนะทุกคนคือมันก็ต่างกันที่แบบว่านิดหน่อยนะครับทุกคนพี่ว่ามันก็แล้วแต่เดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะลองไปจัดให้ดูสักหนึ่งอันละกันนะทุกคนวันนี้พี่อยากจัดสายนักแข่งให้น้องได้ดูกันครับ ก็นี่ครับทุกคนสายนักแข่งนะ ก็ไปจัดดูแล้วครับผม นี่ครับทุกคนพี่ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะมีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็น ID สายนักแข่งนั่นเองนะทุกคนก็จะมีอะไรบ้างนะผมจะมีหัวขาวนะผมมีตาเป็นตา อัศนีนะครับทุกคนเป็นตาไม่ใช่ตาอัศนีนะผมเป็นตาอะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ว่า เหมือนตาสายฟ้าทุกคนแต่ว่าเป็นสีเหลืองนะครับทุกคนแล้วก็มี ผ้าปิดปากลาวานะครับผมมีเสื้อนักแข่งกับกางเกงนักเก็ตนะครับทุกคนแล้วก็จะมีถือปืน AWM นะครับทุกคนแล้วก็มีปืน up level 7 2กระบอกนะครับเป็นฟาร์มาส up level 7นะครับผม1กระบอกนะครับทุกคนโคตรตึงนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็น XM8 อีก1กระบอกครับผม ปืน up level 7 2กระบอกนะครับทุกคน อย่างตึงอ่ะทุกคนดูดินะครับแล้วก็จะมีเป็นท่าอื่นๆอีกนะครับผมนี้เป็นท่าขั้นนะท่านั่งชิงช้านะครับทุกคน นี่แล้วนี้ก็เป็นท่า พ่นไฟนะครับทุกคนก็ โคตรตึงนะทุกคนคำว่าใครที่นะครับผม มองหาไอดีนะผมก็พี่ว่าก็มันก็ สามารถเอาไปเล่นแอคกับเพื่อนได้เลยนะทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับพิกัดนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อบ๊ายบายครับ